มันจะมีน้ำมันอยู่2ตัวตัวเนี้ยมันจะมีไส้กรองตัวเนี้ยเป็นเกจวัดไส้กรองนะครับถ้าเกิดว่าไส้กรองมันเริ่มเหลืองละมันจะเริ่มปรับระดับลงมามันเหลืองหรือแดงเนี่ยคือไส้กรองเริ่มตันละ ปกติแล้วเราจะ แนะนำจากโรงงานแล้วกันให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์กับน้ำมันไฮดรอลิกอ่ะปีละ1ครั้ง บวกไส้กรอง1ลูก ตัวนี้ลูกค้าสามารถทำเองครับทำเองได้นะไม่ยากจะโทรมาหาผมก่อนก็ได้ถ้าเกิดจะทำนะ
ได้ครับ
เพราะว่ามันก็จะมีแค่ ถอดตรงนี้ออกแล้วก็คลายออกมันจะเป็นเทมเนาะ แล้วก็ถ่ายน้ำมันออกเรื่อยๆแล้วก็มันจะมีชุดเกียร์นะพี่เด้อ นี่เป็นชุดเกียร์ ตัวนี้จะใช้น้ำมันไฮดรอลิกหรือน้ำมันเครื่อง 15W40 เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งให้ถ่ายทิ้งก่อนถ่ายทิ้งให้หมดก่อนใช้ได้ทั้งเบอร์68ก็ได้ หรือ 15W40 น้ำมันเครื่องรถยนต์ก็ได้ แต่ให้เลือกใช้อย่าปนกันนะครับถ้าเกิดมันแห้งอย่าปนกันพยายามจำไว้ว่าเราใช้เบอร์อะไรอยู่แค่นั้นเองอย่าปนกัน
อืม
แล้วก็น้ำมันเกียร์ใช้เป็นเบอร์90ใช้10 ลิตร ก็ถ่ายลงตรงนี้ ตัวนี้เป็นตัวถ่ายเป็นประแจหกเหลี่ยมด้านล่างแล้วก็เติมตรงนี้ครับ ง่ายๆไม่มีอะไรตัวนี้
อืมอ๋อ
ง่ายๆง่ายๆ แค่นั้นเอง ถ่ายด้านล่างประแจหกเหลี่ยมแล้วก็เติมด้านบนอันนี้ก็เป็นตามแมววัด
อืม
ปกติ ไส้กรองผมแนะนำให้ซื้อจากลิปแฮร์เพราะว่าถ้าไปซื้อเทียบอันนอกอ่ะผมไม่แน่ใจขนาด sizing มันไม่เหมือนกันเพราะว่าไส้กรองตัวเนี้ยมันราคาไม่เท่าไหร่หรอกมันประมาณ1,000 กว่าบาทลูกหนึ่ง ก็ถ้าไส้กรองมันสั้นเกินไปอ่ะข้างในมันจะมีสปริงอยู่ถ้ามันกดสปริงมันกดไม่ดีน้ำมันไฮดรอลิกจะไหลไม่ดีอาจจะมีผลเรื่องความร้อนแค่นั้นเอง ก็แนะนำให้ซื้อส่วนน้ำมันแล้วแต่ลูกค้าเลยยี่ห้อไหนก็ได้ไม่ซีเรียส
อืม
แค่แจ้งว่าเขาขอแค่ปีละ1 ครั้งแล้วก็ส่วน PTO บางทีมันมีเถียงกันระหว่างทางผมกับทางหัวรถเนาะว่าตัวคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยตัวไหนเป็นของเขาตัวไหนเป็นของผม ชุดใช้ง่ายๆพี่ถ้าเกิดเราเร่งเดี๋ยวผมเร่งให้ดูนะดูตรงนี้ไว้นะ
นี่แหละทางตัวนี้แหละมัน ขึ้นมาดับสตาร์ทติด ลืมปิดวิดีโอนี่เลย
เอา เอา
เห็นมันขยับใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเห็นผมถ้าพี่เร่งแล้วอ่ะ รอบมันไม่หมุนตามอ่ะ แสดงว่ามีสองอย่างก็คือมีไม่ยังทันได้เปิดสวิตช์หัวเก๋งกับ ตัวนี้เสีย
อืม
ตัวเร่งไฟฟ้านี่เสียตัวนี้จะเป็นทางของทางหัวรถนี่เขาจะรู้ดี แต่ถ้าพี่เร่งแล้วสายคันเร่งพี่มาดูตรงนี้แล้วมันไม่ขยับแสดงว่าสายขาดอันนี้เป็นของผม
อืม
แค่นั้นเองตัวนี้มันเป็นแบบคล้ายๆแบบอารมณ์แบบสาย จักรยานนะครับสายสลิงจักรยานธรรมดานี่แหละแต่ว่ามันเส้นใหญ่กว่า น่าจะประมาณนี้ครับ
อืม
ที่สำคัญเลยคือถ้ารถติดลมหรือมีเหตุฉุกเฉินยังไงก็ช่างขอคายปูนทิ้งก่อน อย่าเสียดายปูนนะครับถ้าติดคาโม่เนี่ยไม่คุ้ม <laughs> คายปูนทิ้งก่อนเลยทิ้งกันทันทีเลยถ้าติดลมหรือเครื่อง ติดลมหรือไม่แน่ใจว่าจะมีคนมาดึงทันหรือไม่ทันขอคายปูนทิ้งก่อน แล้วถ้าเกิดว่า มันเครื่องมันดับไปไม่ได้ไปต่อไม่ได้เลยนะครับไปต่อไม่ได้เลย ต้องผมจะใช้คำว่า ต้องหาเชือกหรือหาอะไรมาดึงเพื่อให้ช่องแมนโฮตัวเนี้ยมาอยู่ด้านล่างแล้วก็คายปูนทิ้งเก่าจากช่องนี้สมมติกรณีว่าอันนี้ไม่ได้ มันจะมีถ้าเกิดว่า เราดึงแล้วมันไม่ลง มันอาจจะมี pressure อยู่นี้อยู่ให้คลาย ผมไม่แน่ใจว่าจะมีเครื่องมือติดรถไปหรือเปล่าผมอยากให้คลายตัวเนี้ยไปสายหนึ่ง ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้เพราะว่า pressure มันอั้นอยู่มันมีแรงอยู่เพราะงั้นพอเราคลายนี่ปุ๊บมันโม่มันถึงจะหมุนได้
อืม
เพื่อหมุนให้ช่องมันโฮเนี่ยมันได้เพื่อคลายปูนทิ้งนั่นเอง
อืม
ประมาณนี้ครับประมาณนี้เจอหลุมพยายามอย่าลูดหน่อยแล้วกันเพราะว่าน้ำหนักปูน78 ตัน ลูด เดินลูดไป
อืม
หลายๆที่ตึ๊ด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  เบาๆหน่อยก็ได้ น่าจะมีอะไร ก็เวลา ผมไม่แน่ใจที่นี่ใช้น้ำยา ล้างโม่หรือเปล่าพวกน้ำยากัดปูนกัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อาใช่ครับ
ใช้อยู่ใช่ไหมพยายามทาแล้วก็ล้างเลยนะครับอย่าทาแล้วก็แช่นะครับ
มี
เพราะว่า บางทีเซลล์ขายน้ำยาอาจจะบอกว่ามันไม่กัดสีรถ
มันไม่อา
เป็นไปไม่ได้ครับ <laughs> ปูนยังกัดออกเลยแล้วภาษาอะไรกับสี ทาแล้วล้างเลยบางที่เขาก็มีครับแบบก่อนพักเที่ยงเขามาทาไว้ ก็ฉาบไว้งั้นแหละหลังเที่ยงหลังบ่ายมาค่อยมาล้างเรียบร้อยครับยังไงสีก็ไป
อืม
พยายามแค่ถ้าไม่อยากให้ปูนติดมากอ่ะมันมีแค่แบบ ก่อนโหลดฉีดน้ำ
อืม
หลังโหลดเสร็จก็ฉีดน้ำพรมอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเองหลังจากไปส่งเสร็จก็ฉีดน้ำ
อืม
มีเน้นต้องเน้นฉีดน้ำนิดนึง
อืม
ไม่อยากให้ปูนเกาะมากประมาณนี้ อ่ะน่าจะประมาณนี้